กระบะ4ประตูออโต้ตัวท็อปยกสูง ออปชั่นครบๆวันนี้ถ้าไปออกป้ายแดงต้องผ่อนเท่าไหร่ไม่รู้หมื่นสองหมื่นวันนี้ คันนี้จบที่ผ่อน 7-8,000 บาทตลอดสัญญา แล้วเงินออกรถไม่ต้องใช้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระบะดีที่ถูกลืมจริงๆ ตัวนี้เป็นตัว MG EXTENDER Grand X นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะทุกคนค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ แล้วก็มากับบอดี้ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย คันนี้เป็นรถปี 2021 ตรวจสภาพแล้วจาก Goo Inspection นะคะสำหรับใครที่กังวลว่าคุณโบรถชนหนักมาไหม รถกรอไมล์มาหรือเปล่า รถตัดต่อมาไหม รถจมน้ำมาไหม รถน้ำท่วมมาหรือเปล่านะคะ อันนี้คุณจะสบายใจได้เลย เพราะเรามีการตรวจสภาพและจาก Goo Inspection ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทักมาขอตรวจสภาพได้สำหรับบริเวณด้านในค่ะทุกคนค่ะจะบอกเลยว่าเป็นกระบะที่ภายในสวยจริง ๆ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะบอดี้นะคะ หน้าจอตัวนี้มีกล้องหลังให้แล้ว มี Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบทัชสกรีนให้เรียบร้อยแล้วจอแบบกว้างเลย แล้วก็แอร์นะคะทุกคนค่ะก็เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะ คือทุกคนดูดิ การวางออกแบบเอกลักษณ์เอ่ยนะคะเบาะเบอร์ที่เขาให้มาใหญ่โตอลังการงานสร้างมากๆนะคะคันนี้ไปออกป้ายแดงได้จ่าย 7-8 แสนนะคะ วันนี้มามือสองนะคะ ราคาเหลือไม่ถึง 500,000 บาทนะทุกคนนะ แล้วก็ดูดิเห็นปะ สวยมากสี่ประตูออโต้คือแบบคือครบขนาดนี้เบาะเอยอะไรเอยยังใหม่อยู่เลยเลขไมล์ประมาณหลักหมื่นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากขับสี่ประตูออโต้ใช่ไหมอยากเพิ่มความสะดวกสบายให้ครอบครัวใช่ไหมแต่งบไม่อยากจ่ายเยอะใช่ไหมนะคะ อยากได้รถปีใหม่มี warranty ศูนย์ใช่ไหมทุกคนจัดคันนี้ไปเลยเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีและจะบอกว่าน้องไม่ไก่กาอาเล่นะ ช่วงล่างเอ่ยอะไรเอ่ยใครได้ลองแล้วจะติดใจ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้รถปี 21 เลขไมล์หลักหมื่น4ประตูออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี ผ่อนเริ่มต้นที่ 7-8,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ทักมาได้เลยนะ